สวัสดีครับท่านผู้ชมรถติดลมครับ กังหันลมมันพัดแรงมากครับทำให้รถผมติดลมเลยครับนี่ครับ ทางธรรมดากับลื่นเนี่ยทางมันเหมือนเหมือนเมืองกาญครับ หนังหมูเขาเรียกทางดินดินหนังหมูฮะเนี่ยดินหนังหมูจะเป็นไงมันลื่นแบบแบบแบบ นี่ไม่ใช่ดินหนังหมูนะแต่ดินลูกรังนะครับแต่ก็สร้างไงแล้วมันมันแบบลื่นมากครับ เราต้องจอดรถไว้ข้างๆเลยครับไม่ไหวเดี๋ยวให้รถมารับครับพวกพวกรถมารับเดี๋ยวค่อยมาลากตอนที่ มันแห้งๆครับ โอ้นี่เขาขุดดินคงจะขุดมาถมอะไรสักอย่างนี่ครับเนี่ยเนี่ย มันเป็นร่องน้ำนะครับเนี่ยกลัวกลัวแบบลื่นตกไปทางนู้นนะครับ จะลำบากนิดนึงครับแต่ตรงนี้เอาเอาเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับเป็นการเดินทางผจญภัยครั้งหนึ่งครับก็สนุกสนานครับจริงๆแล้วผม ทัวร์เมืองกาญจนบุรีโฟวิวครับแต่ใช้โฟวิวช่วงนั้นก็ไม่มีปัญหาครับแต่ อันนี้มันก็ลำบากนิดหนึ่งครับผมเพราะว่า มันเรารถไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อมาครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ